อาจกล่าวได้ว่าจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในทุกภูมิภาคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ครั้งต้นรัชกาลจวบจนปัจจุบันนั้นทำให้ทรงพบปัญหานานับประการเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำ ซึ่งกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการประกอบอาชีพทางการเกษตรของประสบนิกรของพระองค์จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงพระเมตตาคิดค้นหามรรควิธีในการบำบัดทุกข์ดังกล่าวโดยพระราชทานนามว่าทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทฤษฎีใหม่ประกอบด้วยวิธีการและแนวทางการปฏิบัติดังนี้ ประการแรกสำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินขนาดเล็กประมาณ 15 ไร่ ซึ่งเป็นอัตราการถือครองโดยเฉลี่ยของเกษตรกรทั่วไป ประการที่ 2 ให้เกษตรกรพอเพียงเลี้ยงตัวเองได้ในระดับประหยัดก่อน โดยส่งเสริมให้ร่วมมือกันสร้างความสามัคคีในท้องถิ่น ประการที่ 3 ผลิตข้าวบริโภคเพียงพอ ให้ถือว่าครอบครัวหนึ่งทำนา 5 ไร่จะมีข้าวบริโภคตลอดปี สามารถพึ่งพาตนเองได้ ประการที่ 4 คือจัดหาน้ำ โดยเฉลี่ยต้องมีน้ำใช้ระหว่างฤดูแล้งประมาณ 10,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปีสำหรับการปลูกข้าว พืชไร่ พืชสวน และไม้ผล ประการที่ 5 จะต้องมีแหล่งน้ำมาเติมในภาวะขาดแคลนน้ำ อันเป็นสูตรสำเร็จให้เกษตรกรดำรงอยู่ได้อย่างพออยู่พอกิน การจัดระบบการจัดการน้ำและดิน เป็นหัวใจสำคัญของทฤษฎีใหม่ที่พลิกเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตร โดยแบ่งพื้นที่ดินออกเป็น 4 ส่วน ซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ในลักษณะ 30 30 30 10 ประกอบด้วย 30 ส่วนแรก เป็นแหล่งน้ำเพื่อใช้ทางการเกษตรกรรม และแหล่งเพาะพันธุ์ปลาสำหรับเป็นอาหารและรายได้เสริม 30 ที่ 2 ปลูกข้าวไว้บริโภค 30 ที่ 3 สำหรับปลูกพืชไร่พืชสวน ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันและผลิตเพื่อขาย ส่วน 10 สุดท้ายเป็นที่อยู่อาศัยและอื่นๆประกอบด้วย บ้านเรือน ถนน คันดิน เล้าไก่ และปลูกพืชสวนครัว เพียงเท่านี้เกษตรกรก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียงตลอดทั้งปี